ขอบคุณครับ
อีก10 ปีนะยังเป็นน้องเขยนะ ขอ10 ปีนะ
อยู่ตลอดไปอยู่ตลอดไป
คือ ไม่รู้ว่าจะอวยพรพี่กุ้งยังไงขอพูดกับพี่กุ้งตรงนี้เลยแล้วกันว่าผมขอเป็นทัพหน้าเคียงข้างพี่กุ้งตลอดไปครับ และผมจะพยายามทะเลาะกับแม่ที่น้อยที่สุด เอาขึ้นมา จับมือจับมือด้วย โอเค
อะไรนะกอดแม่หน่อย เฮ้ย
เป็น
ไอ้ที่เถียงกันทะเลาะกันก็ถือว่าหายไป
ก่อนหน่อยเมื่อวานเล่นลิเกผิด ก็โทษผม อันนี้ทำบุญให้กับแม่นะครับงานไหว้ครูครับผม